ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินนะ กดเปิดไปนะคะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำการเปิดกล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สกินสี่ระดับลุ้นรับกล่องสกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระดับนี้นะคะจะมี Heroic Legend Ultimate แล้วก็ Extreme นะคะทุกคน ก็คือเคยเปิดไปแล้วนะคะ รอบนึงก็คือได้ระดับ Heroic มานะคะ ทุกคนก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ด้วยนะคะ ทุกคนเพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยถามว่าทำไมวันนี้ลงคลิปเย็นนะคะ เพราะว่าไปโรงเรียนมานะคะ ทุกคน อ่ะโอเคค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ เพียง เก้าสิบเก้า เปิดขออนุญาต capture หน้าจอแป๊บหนึ่งนะทุกคน ต้องเปิดทีละหนึ่งกล่องเท่านั้นมิมิฉะนั้นจะได้โอกาสรับเพชรนะคะ ก็คือเขาจำกัดแค่ ไอ ดี ละสามกล่องนะคะ เริ่มเลยนะคะ ทำการเปิดไปนะคะทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินนะ กดเปิดไปนะคะทุกคน อุ้ยได้ เฮ้ยทุกคนได้ Legend น่ะ ได้ตัว แวน Legend Legend เอ้ยเหมือนมาหลอกให้เราดีใจปะเนี่ยทุกคน เหมือนมาหลอกหลอกเธอมาหลอกกันให้ฉันดีใจ เธอมาหลอกให้ฉันดีใจนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้ามารับสกินฟรีตรงนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เขาก็แจกอยู่แล้วป่ะทุกคนตัวแวนเนี่ย วอตทุกคน อุ้ยทุกคนเสียดายเงินมาก เก้าสิบเก้า คูปองอะ ก่อนที่ คือแบบทำไมเราต้องเกลือทุกคนไม่เข้าใจอ่ะ อ่ะอีกกล่องนะคะทุกคน กล่องสุดท้ายเราก็จะพอแล้วนะคะ ชีวิตเราต้องพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเอง Heroic นะคะทุกคน อ่ะ เปิด ได้ อัตตะ หมดคำนะคะทุกคน เอาจริงๆทุกคนเปอร์เซ็นต์โอกาสออกอ่ะมันออกน้อยมาก น้อยแบบน้อยอ่ะทุกคนเนี่ย มันจะมีเนี่ยนะคะ ดูเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นเนี่ย อ่า X Extreme กับ Unlimited ก็ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Legend เก้าสิบเก้าจุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Heroic เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เอาจริงๆ ใครจะไปสุ่มใช่ไหม เราคิดว่าไม่คุ้มทุกคนเนี่ย เปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่งสกินที่คุณยังไม่มีเนี่ย ต้องเปิดทีละกล่อง มิเช่นนั้นจะได้โอกาสรับเพชร คือทุกคนคือมันแบบเราคิดว่า มันไม่ใช่อะทุกคน เกลือนะคะ ใครจะไปเปิดก็คิดดีๆ แต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องได้แวนเนี่ยทุกคน แต่ได้ แต่ถ้าซื้ออะ เก้าสิบเก้า คือได้สกินแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้นะคะว่าตัวไหน แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมนะคะ นี่มา แวนเฮลซิง โอ้ย อยากจะร้องไห้ ประเด็นคือตัวแวนอะแจกบ่อยด้วยนะทุกคน คือก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้อยากได้แวนไหม อยากได้ตัวอื่นอะ ไม่เข้าใจเราอะทุกคน จี เอ็ม เราคิดว่าเราอะจะเลิกสุ่มแล้วนะคะทุกคน คิดว่ามันเราไม่ชอบเบื่อความเกลือมากนะคะ แล้วก็เสียคูปองไปเยอะมาก ก็ช่วยกันกดไลค์ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ